วันนี้เจ้าภาพจ่ายสองใบเทา มีอะไรทานบ้าง เปิดตัวด้วยออเดิร์ฟสี่จานนะครับ เป็นขนมจีบนะครับ หอยเชลล์ทอดนะครับสี่สีฮ่องกงทอด แล้ววันนี้เป็นไก่ผัดถั่วนะฮะ หอมๆแบบนี้ครับ จานต่อไปนะครับ หูฉลามน้ำแดงฮะ แน่นๆเน้นๆแบบนี้ครับผม จานต่อไปฮะพรีเมียมสุดๆกับกุ้งผัดซอส เอ็ก โอ นะฮะ ซอสสูตรทีเด็ดของทางร้านเรา เป็ดยัดไส้เกาลัดครับ เป็ดเปื่อยๆ ไส้แน่นๆแบบนี้ครับ ไส้ทะลักทะลักเลยครับ จานต่อไปนะครับ ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วฮะ ตัวใหญ่ๆแล้วล้นจาน จานต่อไปนะฮะ วันนี้เป็นข้าวอบใบบัวนะฮะ หอมใบบัวสุดๆ น้ำแกงของเราวันนี้ครับ หัวปลาหม้อไฟเผือกนะฮะ สดเชงๆนะฮะ เสิร์ฟในหม้อแก๊สแบบนี้นะครับ ร้อนสุดๆนะฮะ เวลาทานต้องระวังนิดหนึ่ง ล้างปากกันหน่อยครับ เป็นแปะกล้วยนมสดนะฮะ สดคล่องคอชื่นใจ เป็นไงบ้างครับ อาหารถูกใจไหมครับ ถ้าสนใจนะครับ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม โต๊ะจีนที่ทำด้วยใจและอารมณ์ดี พรชัยหูฉลามไม่ใช่พรชัยเฉยๆนะครับ